ราศีกันย์ ด้านการงาน ในช่วงที่ผ่านมาอาจมีปัญหาเรื่องงาน แต่ในช่วงต้นปีนี้คุณจะโชคดีในเรื่องที่ทำ มีเพื่อนร่วมงานที่คอยให้ความช่วยเหลือ และตัวคุณเองเป็นคนทำงานเก่ง อาจจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่ง ด้านการเงิน ในช่วงที่คุณเดือดร้อนเรื่องการเงิน คุณอาจจะรู้สึกเหมือนตัวคนเดียว เพราะคนรอบข้างอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรคุณได้มากนัก แต่ด้วยคุณเป็นคนมีความอดทน เก็บเงินเก่ง คุณเลยไม่มีปัญหาการจับจ่าย เพราะคุณจะสามารถผ่านไปได้ทุกครั้ง ด้านความรัก ในช่วงที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าคุณอาจมีปัญหากระทบกระทั่งกับคู่รักบ่อยครั้ง แต่รับรองได้ว่าในช่วงนี้คู่รักของคุณจะเข้าใจคุณมากขึ้น ส่วนคนโสดที่ผิดหวังความรัก ขอให้อดทน อย่าเพิ่งรีบร้อนคบใคร อีกไม่นานจะมีคนที่ใช่สำหรับคุณเข้ามาท่านต้องการดูดวงกับอาจารย์รตีแบบส่วนตัว ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สาม ห้า สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า